ครับ สวัสดีผู้ปกครอง ผู้บริหาร คุณครู และเด็กๆ ที่น่ารัก ที่จบการศึกษาอนุบาล 3 ในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่หนูๆ นักเรียนทุกคน ที่ได้จบการศึกษาระดับชั้นปฐมวัย พวกหนูถือว่าเป็นวันที่ทำให้พ่อแม่ของหนูๆ ของพวกเราได้มีความสุข หนูเองเด็กๆ ทุกคนก็เชื่อว่ามีความสุข นอกจากนี้คุณครูทุกท่านก็ย่อมมีความสุขไปด้วยที่เด็กๆ ลูกหลานนักเรียนของโรงเรียนช่องฟ้าที่เราสอนกันมา 3-4 ปี ได้ประสบความสำเร็จ ได้ฟันฝ่าอุปสรรคมาจนถึงวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ปิติยินดี เพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็ขอให้หนูๆ น้องๆ เด็กนักเรียนทุกคนได้จงมีความสุข เตรียมพร้อมที่จะไปศึกษาต่อ เรียนต่อในชั้นที่สูงขึ้น นั่นก็คือชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 1 หรือประถมศึกษา ป.1 ขอให้น้องๆ ทุกคนในวันนี้จงมีแต่ความสุข ความเจริญ การเรียนก้าวหน้า มีการพัฒนาในแต่ละด้านยิ่งๆ ขึ้นไป และระดับประถมศึกษาของโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวาณิชบำรุง ก็พร้อมที่จะต้อนรับน้องๆ หนูๆ ทุกคนไปเรียนต่อในระดับชั้น ป.1 ต่อไปในฝั่งตรงข้ามกับพี่ๆ ของพวกเราครับ ขอบคุณครับน้องๆ ครับ ดีใจไหมครับ มีความสุขไหมครับ โอเค วันนี้คุณพ่อคุณแม่ดีใจมากที่สุดนะครับ 我谨代表中华新生华丽学校，感谢我们的家长，感谢各位老师，同时也非常祝贺我们的各位小朋友们今天在这里举办幼三的毕业典礼。他们通过3、4年的学习，在各个领域、各个方面的发展都有一定的改进提高，不管是学术、外语、英语、汉语，还有体育，还有文艺，他们都非常出色。
所以今天我们代表学校领导、老师，非常非常的感到为你们感到荣耀，也非常的开心。接下来，我们的小朋友大家会进入到更高一层的学习，更多的学习内容，更多的学习活动，去开展我们的人生的另外一个篇章。所以，希望小朋友们继续加油、努力学习更多的东西。最后，祝愿大家身体健康，天天快乐，好不好？好，谢谢大家，再见。
สำหรับพิธีมอบวุฒิบัตรของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปี